ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนะครับแบรนด์ Official นะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านนะคะเฮียตีนะคะ The Simple Restaurant หรือเปล่า Restaurant นะคะ ก๋วยเตี๋ยวบุฟเฟ่ไก่มะระนะคะ ริมบึงหนองโคตรนะคะ มาตามรีวิวก็จะมี บุฟเฟ่อีกสักพักเฮียตีก็จะ เปิดปิดรับลูกค้าแล้วนะคะเพราะว่า อาหารอาจจะบ่คู่กันกับลูกค้าที่มา ทุกอย่างบุฟเฟ่นะคะ99 บาท คือเอาอีกเอาอีกเอาอีกได้ตลอดนะคะบุฟเฟ่นะคะ ไก่มะระไก่แค่ดึงกระดูกก็หลุดละลายคาปาก ขนมจีนสูตรเก่าเก็บมานานแซ่บนัวนานหลายปี เลิศนะคะนี่ก็คือบรรยากาศของร้านของหวานนี่ก็คือ อันนี้ก็น้ำยา อันนี้น้ำยาขนมจีนเป็นกะทิ อันนี้ก็จะเป็นของหวานฟรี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 ทุกอย่างเลยนะคะ เลิศมากค่ะ หนูวันนี้หนูจะกินหมี่เหลืองนะคะหมี่เหลืองลูกค้าสามารถทานได้ไม่อั้นกรณีทานไม่หมดทางร้านขอคิดกลับบ้าน ค่าปรับกลับบ้าน60นะคะ ต้องทานให้หมดนะคะถ้าไม่หมดนะคะเฮียตีปรับ60ค่ะ เฮียตีบอกว่านะขายเอาบุญเฉยๆค่ะเพราะว่าแกมีธุรกิจหลายอย่าง นะคะ เราก็เลยบอกว่า <laughs> สวัสดีทุกท่านนะคะคุณนะ มันจะแซ่บแห้ง บุฟเฟ่บุฟเฟ่บุฟเฟ่นะคุณนะบรรยากาศของร้านยิ่งใหญ่อลังการเย็นสบาย เนี่ยมื้อแรกมีอย่างนี้มีนักร้องบ่นักร้องย่ำใด มีนักร้องย่ำใดสาว มีนักร้องย่ำใด
ปกติร้านนี้จะเปิดกลางคืนด้วยค่ะเป็นร้านอาหาร
อ๋อเหรอ
กลางคืนนั่งชิวอ่ะ
ค่ะ โอเคค่ะ
ไม่ทานเหรอคะ
จ้าทานสั่งแล้วค่ะเอาหมี่เหลืองค่ะ เปิดกลางคืนน้ำบ่
จ้า
ป้ามาเปิดคักเปิดแน่แท้
เปิดตอนกลางคืนจะเปิดเริ่มวันที่10ค่ะก็คือ
อ๋อกลางคืนจะเริ่มวันที่10มี ร้องเพลงนักร้องมาร้องเพลงด้วย
มีร้านเหล้าด้วยนะคะฝั่งนู้นก็มีร้าน
เหรอ
ชื่อเซฟเฮาส์ไปอุดหนุนได้นะ
เออเลิศนะคะ
เอาเส้นหมี่ขาวค่ะ
จ้า ไม่ทราบว่ารบกวนลูกค้าเรานั่ง เอาข้างล่างว่างแล้วนี่
อันนี้เอาสะโพกไก่ไหมคะ
เอาจ้ะ เลิศ โอเคจ้ะ นะคะ นี่นะคะคือบุฟเฟ่นะคะ เราจะตักยังไงก็ได้แค่ให้มันอิ่มนะคะ ละลายในปากหนูจะชอบปีกนะคะ หนูจะชอบปีกมากๆเลยนะคะ แล้วก็ นี่ก็จะเป็นเลือดนะคะ ใส่ลงไปคนเยอะนะคะ อันนี้มะระนะคะ อันนี้ก็เป็นหัวไชเท้านะคะ เดี๋ยวหนูต้องไป เอาเท่านี้ก็พอนะคะ ปรุงก่อนค่ะปรุงก่อน อันนี้ก็ ตกใจตรงกัน ปรุงก่อนนะคะก็จะเป็น1ช้อนนะคะ2ช้อนนะคะโอ้เลิศมากเลยค่ะเฮียตีใจดี แล้วก็เอา น้ำส้ม1ช้อนนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะตักเลยจะสาวเรียบร้อยนะคะ ตะเขียบอยู่นี่ ป่ะได้แล้ว ป่ะ
กูจะได้เป็น เรือก็มีเราว่างไว้ไง
จ้ะ
จะแพ้อยู่แล้ว
<laughs> นะคะเดี๋ยวเราก็ วันนี้วันกินค่ะ แล้วก็ เราจะไปตักของหวานนะคะ
ใครแบบว่า
มีขนมจีนด้วยนะคะ
จะไม่มีใครวางโต๊ะให้ไง
ก็จะมีขนมจีนน้ำยาเห็นไหมนี่ ขนมจีนนะคะ FC นะคะยั่วๆนะคะ นี่นะคะ ของหวาน ทุกอย่างคือบุฟเฟ่ต์นะคะ เห็นในรีวิวต้องมาตอนร้านเปิด ก็เหมือนเคซี่ตำยั่วนะคะเพิ่นเห็นในรีวิวเพิ่นกลับไปแซ่บเพิ่นกลับมาอีก นะคะ อันนี้ก็จะเป็น น้ำหวานนะคะ ถ้ากินไม่หมดโดนปรับ จ้ะ เปิดวันที่10นี้นะคะกลางคืน กินอันตามกระเทยมาแล้ว สวัสดีทุกท่านนะคะ ร้านใหญ่มากนะคะ เลิศค่ะเลิศอร่อยไหมคะคุ้มค่าคุ้มค่า เหนื่อยไหมเฮีย
พอสมควรเธอยังไม่ได้อะไรเหรอ
เรียบร้อยแล้วหนูกินข้าวเพิ่งมาแล้วเนี่ยหนูรีวิวเด้งขึ้นมาก็เลยมาเลย
อืม ขอบคุณมาก
ค่ะ
เดี๋ยวเนี่ย มีฮะเดี๋ยวผมเติมให้โอ้ น่าจะรอแป๊บหนึ่งครับ
เฮียเขาบริการเลิศนะคะนี่แหละเขาเรียกเจ้าของร้านที่เลิศ นี่นะคะ เราจะมากินแล้วนะคะ หนูก็ได้จอดรถเลิศมากเลย เฮ็ดไงเฮ็ดโตเถอะเนาะ เลิศมากค่ะ นี่นะคะ บุฟเฟ่บุฟเฟ่บุฟเฟ่ ของหวานหอมมาก ของหวานหอมมาก หอมหวาน ของหวานหอมมากค่ะอร่อยมาก อันก็อร่อย เดี๋ยวจะจบรีวิว วันนี้น้องบีเวอร์พามากินข้าวนอกบ้านนะครับ มันจะแซ่บมากเลยค่ะ อร่อยมากค่ะสำหรับคลิปนี้แค่นี้นะครับอันนี้ยังไม่ปรุงฝั่งนี้อร่อยมากเลย บ๊ายบาย